สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ที่กำลังชมช่องจินตนา Channel ค่ะ คุณผู้ชม มื้อนี้แดดแห้งแห้งค่ะ คุณผู้ชมแดดแรงมากข้างนอก แต่ว่าก็มีลมเบาๆค่ะ มีลมเบาๆนิดนึงนะคะ คุณผู้ชม อันนี้หน้าบ้านจินตนาค่ะ หน้าบ้านเช่า ค่ะจินตนาจะลงแนวทาง ฮานอยของพ่อเสริฐค่ะมื้อนี้ ฮานอยของพ่อเสริฐวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ฮานอยวันต่อวันค่ะ คุณผู้ชมสี่นอยรวดค่ะ มื้อวานจินตนาบ่ได้ลงฮานอยของพ่อเสริฐค่ะ คุณผู้ชม ขออภัยหลายๆเด้อค่ะสำหรับผู้ติดตามฮานอยของพ่อเสริฐแล้วก็แนวทางของพ่อเสริฐทุกๆแนวทางค่ะ ที่จินตนาลง อ่าบ่ทันค่ะมื้อวานเนาะค่ะมื้อวานพ่อส่งมาให้มัน บ่ทันเวลาแล้วค่ะ จินตนาก็เลยไปธุระเนาะค่ะมื้อวานค่ะ ไปเปลี่ยนยางรถค่ะ คุณผู้ชมไปนั่งตากแดดอยู่ค่ะใช้เวลา นานพอลูกค้าเขาหลายเนาะค่ะ คุณผู้ชมก็เลยบ่มีเวลาลงให้ค่ะ เอามื้อนี้เนาะค่ะเนาะคันผิดพลาดประการใดจินตนาก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ ทั้งพ่อเสริฐแล้วก็ทั้ง คุณผู้ชมด้วยค่ะ ที่ติดตามถ้าเบิ่งแนวทางของพ่อเสริฐเนาะค่ะ แต่ก็บ่ผิดหวังคือเก่าค่ะ คุณผู้ชมจินตนาก็มาลงมือใหม่คือเก่าเนาะค่ะเนาะก็ให้ดูย้อนหลังเหมือนเดิมค่ะ อ่าแต่ว่าย้อนหลังของมื้อนี้ของพ่อเสริฐของย้อนหลังของมื้อวานเนาะค่ะ จินตนาบ่ได้ลอกไว้ค่ะอ่าเพราะว่ามันบ่สะดวกเนาะค่ะเนาะมันบ่มีที่วางค่ะ แออัดหลายก็เลยบ่ได้วางตัวเลขวางหยังเนาะค่ะ คุณผู้ชมก็ปล่อยเวลาผ่านไปซื่อๆก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ บ่เป็นหยังเพราะว่ามันมีมือใหม่อยู่ค่ะ คุณผู้ชมค่ะก็ ขออภัยคุณผู้ชมก็แล้วกันที่ไม่ได้นำแนวทางมาให้ดูกันค่ะ มื้อนี้ก็ลงให้คือเก่าค่ะ คุณผู้ชม แนวทางฮานอยมัดรวมสี่น้อยค่ะ สี่น้อยของพ่อเสริฐเข้าทุกมื้อค่ะ คุณผู้ชมเข้าทุกวัน มี สี่นอยก็เข้าทั้งสี่นอยค่ะ ทั้งตัวเด่นตัวรูดสังเกตเด้อค่ะ ผู้ที่จะลงทุนค่ะ ให้สังเกตตัวเด่นตัวรูด ตัวเด่นตัวรูดของพ่อเสริฐ บ่หลุดจักมือค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็จะไปแต่ละน้อยของพ่อเสริฐค่ะพ่อเสริฐจัดไว้ให้ก็คือ น้อยนี่ รูดหยังเด่นหยังเนาะค่ะ อ่าน้อยเฉพาะกิจเด่นอะไรรูดอะไรค่ะเพิ่นมีไว้ให้พร้อมเรียบร้อยค่ะ คุณผู้ชม ไม่ใช่แค่มัดรวมเฉยๆค่ะ ก็คือแยก ให้ตัวเด่นตัวรูดมานำเนาะค่ะ อ่า คุณผู้ชมก็สังเกตเบิ่งเอาค่ะ ก่อนจะไปแต่ละน้อยค่ะ อันนี้คือข้อดีของที่พ่อเสริฐจัดให้เนาะค่ะ คุณผู้ชมจะไม่เหมือนอาจารย์ท่านอื่นที่เป็นนอย มัดรวมจะให้เด่นมาแค่สองตัว แต่พ่อเสริฐให้ไปทุกน้อยเลยค่ะ สังเกตเบิ่งเอาค่ะ คุณผู้ชม แต่ตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะ ตัวเลขแนวทางก็คือแนวทางนั่นแหละค่ะ คุณผู้ชม บางมือก็มีหลุดค่ะหลุดก็หลุดเบิดก็มีค่ะ คุณผู้ชมบ่แม่นว่าบ่หลุดเลยเนาะค่ะบ่ได้ขี้โมโอ้อวดค่ะ ก็พูดไปตามเนื้อตามความจริงก็คือมีเข้ามีหลุดค่ะ แต่ว่าหลุดน้อยกว่าค่ะ คุณผู้ชมมีเข้าเยอะกว่าค่ะ ก็เลย ถือว่าผ่านถือว่า ดีเนาะค่ะเนาะคะแนนดีค่ะคุณผู้ชมสำหรับผู้ติดตามพ่อเสริฐมาตลอดค่ะ อ่าตั้งแต่แรกเริ่มต้นเนาะค่ะเนาะอยู่ในช่องจินตนา Channel ค่ะเป็นเวลาสองเดือนกว่าแล้วค่ะ อ่าก็จะเห็นแนวทางของพ่อเสริฐทุกมื้อเนาะค่ะ ส่วนลาวสตาร์มื้อนี้อืมบ่ทันได้ถามพ่อเพิ่นอยู่ค่ะคุณผู้ชม เพิ่นลืมส่งให้หรือจั่งใดหรือว่าจินตนาเบิ่งบ่ทั่วอีกเดี๋ยวจะ ค่อยจัดอีกทีหนึ่งเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะเอาแนวทางฮานอยให้คุณผู้ชมไปดูไว้ก่อนเนาะค่ะย่านบ่ทันค่ะคุณผู้ชมจินตนาก็ฟ้าวนำ ค่ะเทิงอากาศร้อนแรงๆค่ะปัญหาก็คือโทรศัพท์มัน มันชาร์จไม่ได้ค่ะคุณผู้ชมถ้ามันร้อนมากจินตนาก็บ่ อ่าบ่ฝืนเนาะค่ะเนาะย้านเป็นแนวใหม่ค่ะ เอาค่ะแนวทางก็คือแนวทางเนาะค่ะคุณผู้ชมเอาไว้ดูเอาไว้คิดค่ะดูแล้วคิด คิดแล้ววิเคราะห์แล้วค่อย ให้คำตอบกับตัวเองค่ะคุณผู้ชมการลงทุนคือความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ อ่าถ้าเราตัดสินใจเองคนเดียว อาจจะพลาดก็ได้ค่ะคุณผู้ชมบางทีก็ต้องปรึกษากันบ้างเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะต้องปรึกษากับคนที่อยู่ใกล้ตัวเราด้วยแล้วก็ปรึกษาคนที่มักที่ชอบนำกันเนาะค่ะเนาะคุยกันน่ะค่ะคุณผู้ชมโสกันว่ามันสิมาบ่ผู้นี้ให้ตัวนี้ผู้นี้ให้ตัวนี้เนาะค่ะเนาะแต่ถ้าสำหรับผู้ที่ชอบของพ่อเสริฐอยู่แล้วค่ะ บ่ต้องปรึกษาไผค่ะคุณผู้ชมตัดสินใจเลยค่ะ เพราะว่าของเพิ่นเข้าทุกมื้อค่ะคุณผู้ชมแต่ก็ให้ดูตัวเด่นตัวรูดเด้อค่ะสำคัญมากค่ะคุณผู้ชมจินตนาฝากไว้ให้คิดค่ะ อ่าสุจิปุริค่ะคุณผู้ชม อ่าฟังคิดถามตอบ มันต้องมีตัวนี้เข้ามาประกอบนำค่ะคุณผู้ชม <laughs> อาศัยตัวนี้นำแล้วล่ะค่ะเพราะว่า ถ้าเราคิดมันจะพลาดคือรัฐบาลไทยเนาะค่ะคุณผู้ชม สำหรับผู้ที่พลาดรัฐบาลไทยมามาต่อเลยค่ะ มื้อสองมื้อเอาทุนเราคืนเนาะค่ะคุณผู้ชม รู้สึกว่าน็อกหลายค่ะ เอาค่ะคุณผู้ชมค่ะไปเบิ่งแนวทางของพ่อเสริฐค่ะพ่อเสริฐคำนวณตัวเลข มาจากการคำนวณแบ่งปันมาให้คุณผู้ชมด้วยน้ำใจล้วนๆค่ะไม่มีอะไรมากไปกว่าน้ำใจค่ะตัวเลขเพิ่นเข้าเพิ่นก็ดีใจค่ะคุณผู้ชม เพิ่นฮอดคิดว่าคุณผู้ชมน่ะจะจะต้องถูกเนาะค่ะให้มาตรงขนาดนี้จังซี้นะให้มาเลขออกทุกมื้อขนาดนี้คุณผู้ชมต้องถูกจังซี้แหมค่ะคุณผู้ชมเพิ่นก็ดีใจค่ะเพิ่นก็ขยันเฮ็ด แต่คุณผู้ชม จะถูกบ่หั้นอีกเรื่องหนึ่งนะคะคุณผู้ชมเพิ่นให้มาแล้วเนาะด้วยน้ำใจเพิ่นก็ขยันเฮ็ดให้มาจินตนาขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพ่อเสริฐที่ให้ตัวเลขแนวทาง มาทุกวันค่ะมาให้จินตนา Channel ให้มาแบ่งปันให้คุณผู้ชมผ่านทางช่องจินตนา Channel ให้คุณผู้ชมได้ดูเป็นแนวทางค่ะไปนำกันค่ะคุณผู้ชมฮักกันครอบครัวเดียวกันใจเดียวกันไปดูแนวทางกันได้เลยค่ะ ค่ะแนวทางของพ่อเสริฐนะคะ มื้อวานค่ะคุณผู้ชม แนวทางของเมื่อวานวันที่ สิบเจ็ด เมษายนที่จินตนาบ่ได้ลงให้แต่พ่อก็ส่งมาให้อยู่ค่ะ แต่ว่าลงไม่ทันเนาะค่ะคุณผู้ชม จินตนาก็เลยอยากบอกคุณผู้ชมว่าตัวเด่นตัวรูดเพิ่นนะคะ เดี๋ยวจินตนาจะขึ้นตรงโชว์ตรงข้างบนให้ดูค่ะ เพราะว่าบ่ได้ลอกไว้เนาะค่ะคุณผู้ชม อ่าให้ดูก็คือเข้าไปตั้งแต่ตัวเด่นตัวรูดนะคะคุณผู้ชม ตัวเด่นตัวรองตัวกันเข้าหมดเลย แล้วก็ไปเข้าจับคู่ให้ ศูนย์หนึ่ง ก็เข้า แปดเก้า ก็เข้า สองแปด ก็เข้า สี่เจ็ด ก็เข้า ห้าเจ็ด ก็เข้าค่ะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้เข้าแบบปังๆเนาะค่ะคุณผู้ชม เอาค่ะไปดูของวันที่ สิบแปด กันค่ะ ฮานอยมัดรวม สี่นอยค่ะคุณผู้ชมวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ แนวทางฮานอยของพ่อเสริฐมัดรวมค่ะคุณผู้ชม มีเฉพาะกิจพิเศษปกติและ วี ไอ พี สี่นอยด้วยกันค่ะคุณผู้ชม สี่นอยเป็นไหตัวเด่นรูดมากค่ะ ตัวเด่นรูด รูดที่สามและห้าค่ะคุณผู้ชม ตัวเด่นก็เด่นสามรองห้ากันสี่ค่ะ เด่นสามรองห้ากันสี่แล้วก็เฉพาะกิจค่ะคุณผู้ชม เพิ่นแยกให้มาเลยค่ะ ปกติ อ่ามีสีน้อยเนี่ยเพิ่นจะต้อง ให้มีแค่ตัวเด่นตัวรองตัวรูดกันเนาะค่ะ แต่พ่อเสริฐให้พิเศษมาก็คือเฉพาะกิจให้รูดที่หนึ่งและเจ็ดค่ะ พิเศษให้รูดห้าและสามค่ะ ปกติให้รูดสามและเจ็ด วี ไอ พี ให้รูดหนึ่งและแปดค่ะคุณผู้ชม อันนี้คือข้อดีของเพิ่นเนาะค่ะเนาะของพ่อเสริฐที่ให้มาค่ะ ตัวเลขแนวทางเพิ่นเพิ่นจะแบ่งให้มาเป็นเป็นน้อยๆนะคะคุณผู้ชม เฉพาะแนวทางของน้อยแต่ละน้อยค่ะ อ่าแล้วก็จับคู่ให้สองตัวสี่น้อยบนและล่างค่ะ มีสองสาม สามสาม สี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามห้าห้าหกเจ็ดเจ็ดเจ็ด แปดเจ็ดเก้าเก้าแปดเก้าสี่เจ็ดหนึ่งสี่หนึ่งสามค่ะ ส่วนที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมเป็นชุดสามตัวค่ะคุณผู้ชม ชุดสามตัวเด่นทุกตัวค่ะคุณผู้ชม มือนี้เพิ่นเน้นให้ทุกตัวเลยค่ะ ก็คือหนึ่งหกเจ็ด ห้าสามเจ็ด สี่ไอ้ห้าสี่สามแปดห้าสามแปดห้าห้าเจ็ดสองสามห้าหนึ่งสี่แล้วก็หนึ่งสองหกค่ะคุณผู้ชม มือนี้สงสัยตาสามตัวจะแตกแน่นอน เพราะสังเกตเบิง ลงท้ายด้วยตัวที่เพิ่นเน้นค่ะคุณคุณผู้ชมสองสามเห็นไหมคะก็เจ็ดสองสามสามสามก็คือ หนึ่งสี่จังสินะคะ ก็มีหนึ่งสี่ค่ะ คุณผู้ชมลงท้ายห้าห้าเห็นค่ะ ตัวเบิ้ลค่ะ คุณผู้ชมจะเป็นแปด แปดจะเป็นหลักร้อยทั้งหมดเลย ให้สังเกตค่ะ คุณผู้ชม แล้วจะไปแตกที่นอยไหน คุณผู้ชมกะ ค่อยๆไปเด้อค่ะ คุณผู้ชม ค่อยยางค่อยหย่องไปค่ะ ค่อยไป ถ้าเหยียบน้ำมันจะเจ็บค่ะ คุณผู้ชม ถ้าไปแห้งเนาะค่ะเนาะ ต้องค่อยๆไป ค่อยย่าง ค่อยหย่อง ค่อยย่องย่องไปค่ะ คุณผู้ชม ตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุด แต่ถ้าจินตนาเว้าเมื่อใดเป็นแปลกๆ ก็คือ เหมือนมีเส้นว่ามันจะเข้าสามตัวค่ะ คุณผู้ชม สำหรับวันนี้ค่ะ ตัวเลขแนวทางฮานอยวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ วันนี้จะสามตัวแตกไหม วิเคราะห์ไปน้ำกันค่ะ คุณผู้ชม แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ จินตนาขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ พอเสิร์ตีให้ตัวเลขแนวทาง มาวางให้คุณผู้ชมได้ดู อ่า เป็นแนวทางในช่องจินตนา Channel ค่ะ เป็นห้าน้อยมือนี้ค่ะ เดี๋ยวเล่าเล่าพัฒนาจินตนาจะลงต่อไปเนาะค่ะ คุณผู้ชมแล้วตามด้วยรัฐบาลไทยค่ะ ต่องวดเนาะค่ะ คุณผู้ชม ให้คุณผู้ชมได้เบิ่งไว้แต่เนิ่นๆเนาะค่ะ อ่า ถึงจะจำได้บ่จำได้ ถ้าเวลาพอก็สรุปโค้งสุดท้ายค่ะ คุณผู้ชม อ่า ถ้าบ่มีหยังติดขัดเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ จะไม่เกินความจริงไปได้เนาะค่ะ ที่เราตั้งใจค่ะ คุณผู้ชม จินตนาขอขอบคุณคุณผู้ชมหลายๆค่ะ ที่ เขามาชม เขามาเบิ่งแนวทาง ทุกๆแนวทางในช่องของจินตนา Channel ทุกๆอาจารย์ ทุกๆเซียนค่ะ ที่มีตัวเลขแม่นๆ ที่ตัวเลขเด็ดๆค่ะ ที่คุณผู้ชมได้เข้ามาเบิ่ง บางที่ก็มีเข้ามีหลุดค่ะ ถ้าหลุดจินตนาก็ขอโทษหลายๆค่ะ แต่ถ้าตัวเลขเข้าก็ดีใจนำคุณผู้ชม ดีใจนำอาจารย์เพิ่นที่เฮ็ดตั้งใจเฮ็ดแนวทางออกมาให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ เอาค่ะ ทุกๆแนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางก็คือแนวทางเอามาไว้ดูค่ะ เอาไว้เบิ่ง เอาไว้พิจารณาแล้วก็วิเคราะห์ไปนำกันเด้อค่ะ คุณผู้ชมก่อนลงทุนค่ะ มื้อนี้จินตนาขอให้คุณผู้ชมทุกท่านจงหมานๆค่ะ คุณผู้ชมจงร่ำๆรวยๆ แล้วก็ ให้ฮานอยนำโชคคุณผู้คุณผู้ชมทุกท่านให้มีโชคในมื้อนี้วันที่ สิบแปด เมษายน ทั้งสี่นอยเด้อค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ